ช่อง 7HD เสิร์ฟละครใหม่ ไฟนํ้าค้าง ยูโรมุกดา จับคู่สุดฟิน เรียกกระแสแรงตั้งแต่สตาร์ททีเดียวสำหรับละครสายโรแมนติกดราม่าเรื่อง ไฟนํ้าค้างจากค่ายมีเดียสตูดิโอที่ดึงพระนางเคมีสาธารณะ ยูโรยศวรรษและมุกดานรินทร์รักมาพบกันครั้งแรกร่วมด้วยทัพนักแสดงที่มาร่วมสร้างความสนุกสนานมากมาย อาทิสันติราชกุลนพเกียรติ ชนกันภูลสิริวงศ์ ยานิสาธีราธร ณัฐพัฒน์จิรภาวสุด ปริตาชัยรักษ์ ภัทรพงษ์เวสกามี ธีรพันธ์จึงเจริญพาณิชย์ ภูธริศพรหมบันดาล พัฒสอนบุญยเกียรติ ปนัดดาโกมารทัศน์ กชกรนิมากร กฤษอัธเสรี ปัทมาปานทอง เฉลิมพรพุ่มพันวงศ์ กันพลปรีดามาโนช อมีนาพินิจ โดยไฟนํ้าค้างเป็นบทประพันธ์จากชลาลัยนักเขียนชื่อดังเจ้าของผลงาน รหัสริษยา โซ่เวรี่ รอยรักแรงแค้น และอื่นๆอีกมากมายบทโทรทัศน์โดยบุหลันดันเมฆ กำกับการแสดงโดยอินทนนท์รัตนาการกับเรื่องราวของพีมไฮโซหนุ่มผู้ไม่เคยเชื่อในรักแท้เพราะผู้หญิงที่เข้าหาพ่อต่างเป็นคนเห็นแก่เงินที่เข้ามาทำให้ ครอบครัวของเขาพังทลายแต่เขากลับโดนท้าทายจากพลับพลาสาวสวยผู้ทำทุกอย่างเพื่อเจือจุนครอบครัวแม้พลับพลาจะโดนพีมเหยียบย่ำศักดิ์ศรีแค่ไหนแต่เธอ ไม่ย่อท้อกลับลุกขึ้นสู้นั่นยิ่งทำให้พีมอยากพิสูจน์ว่าแท้จริงแล้วเธอเองก็ไม่ได้ต่างจากผู้หญิงหน้าเงินทั่วไปและเมื่อเกมรักเริ่มต้นพวกเขาจึงต้องวางหัวใจเป็นเดิมพันโดยยูโรพระเอกอารมณ์ดีได้เผยความรู้สึกในการทำงานครั้งนี้ว่าสำหรับละครไฟนํ้าค้างผมรับบทพีมนะครับ ตัวละครนี้ถือเป็น character ที่ค่อนข้างยากสำหรับผมเหมือนกันในช่วงแรกที่แสดงก็มีการปรับกันอยู่นิดหนึ่งครับด้วยพีมเป็นคนที่ไม่เก็บความรู้สึกเลยคิดหรือรู้สึกอย่างไรแสดงออกมาหมด เป็นคนชัดเจนกับตัวเองมากๆส่วนการทำงานกับมุกดาความที่เราทั้งสองคนสนิทกันอยู่แล้ว เลยทำงานได้ง่ายใครรอเรื่องของฉากฟินๆก็อยากให้ติดตามนะครับเพราะ character ของพีมอาจจะไม่ได้อ่อนโยนมากแต่ก็จะออกมาในรูปแบบไหนต้องรอชมกันเลยครับตอนนี้ละครก็ใกล้จะถึงเวลาออกอากาศแล้วผมฝากแฟนๆด้วยนะครับละครเรื่องนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ผมกับมุกดาได้มาแสดงละครคู่กันฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขณะที่มุกดานางเอกสุดฮอตได้เล่าให้ฟังเกี่ยวกับการทำงานของละครเรื่องนี้ว่าไฟนํ้าค้างเป็นความแปลกใหม่ของมุกค่ะ character ของพลับพลาที่เป็นสาวสู้ชีวิตเป็นหัวหน้าครอบครัวทำให้มุกได้ลองทำอะไรใหม่ๆเยอะมากบทตัวละครนี้ท้าทายมุกนะเพราะตัวละครจะต้องทำงานสารพัดอาชีพเลยเพราะเราเป็นเสาหลักให้กับครอบครัวมุกชอบนะคะกับ character แบบนี้รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ยอมเหนื่อยทำทุกอย่างเพื่อคนที่เรารัก ส่วนการได้มาเล่นคู่กับยูโรค่อนข้างสบายๆเลยนะคะเพราะว่าเรารู้จักกันอยู่แล้ว การทำงานทุกอย่างเลยไม่ติดขัดเลย มุกอยากชวนทุกคนให้มารอชมละคร ไฟนํ้าค้างไปด้วยกันนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นบทบาทใหม่ของมุก และเชื่อว่าละครเรื่องนี้สนุกและยังมีข้อคิดดีๆแฝงอยู่ด้วย ไม่อยากให้ทุกคนพลาดเลยค่ะ สนุกแน่นอนค่ะ ปักหมุดตั้งเวลาความสนุกไปพร้อมๆกันกับไฟรักแรงแค้นในละคร ไฟนํ้าค้าง ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 20:40 น.เริ่มตอนแรกคืนนี้อังคารที่วันที่ 8 ตุลาคมนี้ทางช่อง 7 HD กด 35 ดูสดบนเว็บดูย้อนหลังบนแอป iQIYI และเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้น ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆได้ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ bugaboo.tv และช่องทางออนไลน์ CS7 HD Facebook IG TikTok X YouTube และ CS7 HD Drama Society Facebook IG TikTok และเว็บไซต์